ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงเหลียวหน้าแลหลังในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับดอกไม้หนึ่งชนิดนั่นก็คือดอกบัวครับที่ถือว่าเป็นดอกไม้ที่นำไปบูชาพระมากกว่าดอกไม้ชนิดใดๆและดอกบัวนั้นยังถือว่าเป็นดอกไม้ประจำพระพุทธศาสนามาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน เราย้อนอดีตไปตามความหมายคติความเชื่อและความศรัทธาในดอกบัวกันครับ ดอกบัว มีความเกี่ยวพันกับพระพุทธศาสนาเมื่อครั้งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติปรากฏดอกบัวผุดขึ้น7ดอกรองรับพระบาทขณะที่พระพุทธเจ้าก้าวเดิน ความเชื่อในพระพุทธศาสนายังกล่าวไว้ว่า ดอกบัวเป็นดอกไม้ชนิดแรกที่กำเนิดก่อนดอกไม้อื่นบนโลกหากแผ่นดินอันเป็นสถานที่ตั้งแห่งรัตนบัลลังก์ มีดอกบัวปรากฏอยู่เท่าใดย่อมจะมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นตามจำนวนของดอกบัวที่มีด้วยเหตุนั้นเอง การบูชาพระด้วยดอกบัวจึงได้รับอานิสงส์มากกว่าดอกไม้อื่น ตำนานยังกล่าวถึงหมอชีวกโกมารภัจได้ทำการปรุงยาจากดอกบัวถวายแด่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้า แก้อาการอ่อนเพลีย รวมถึงวจนะของพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า สัตว์โลกมีอยู่สี่เหล่าดังดอกบัวสี่ชนิด บัวในโคลนตม บัวใต้น้ำบัวพ้นน้ำบัวบาน เปรียบดังผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ดอกบัว ยังพบในงานจิตรกรรมประติมากรรมรวมถึงงานสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้น เรามักเห็นรูปดอกบัวคว่ำดอกบัวหงายที่ฐานพระพุทธรูปปลายเสาพระอุโบสถ ดอกบัวยังปรากฏในงานศิลปะอียิปต์มีการประดิษฐ์เป็นลายหัวเสาในงานสถาปัตยกรรมจำนวนมาก และยังพบในงานศิลปะกรีกโรมันแม้ภาพเขียนผนังสมัยโบราณก็ยังมีภาพสตรีถือดอกบัว ในศาสนาพราหมณ์เทพเจ้าหลายองค์เกิดจากดอกบัวและถือดอกบัวตามคติความเชื่อที่ว่า ดอกบัวคือแผ่นดิน ส่วนชาวฮินดูมีความเชื่อว่า ดอกบัวมีชาติกำเนิดทิพย์เพราะเหตุว่า กอบัวนั้นต้องชำแรกแทรกขึ้นจากโคลนตม จนทอประกายชูใบก้านดอกงดงาม ไม่เหลือร่องรอยของชาติกำเนิดเดิม สำหรับบ้านเรา บัวเป็นดอกไม้ราชินีแห่งน้ำ สัญลักษณ์ของความดีการบูชาพระรัตนตรัยด้วยดอกบัว เปรียบได้กับการรู้แจ้งถึงแก่นแห่งธรรมครับ วันวิสาขบูชาที่กำลังจะมาถึงนี้นำดอกบัวไปบูชาพระเข้าวัดปฏิบัติธรรม ดอกบัวอย่างเดียวไม่สามารถทำให้พวกเราหลุดพ้นได้นะครับ ต้องปฏิบัติตามพุทธวจนะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ